โจ้ มึงต้องเขาไกลกันแต่รู้ เอาควัดไปก่อน
เดี๋ยวให้เพิ่งไม่เห็นเลย ต้องทางงามเลยวะทางบ่งามหรอกแต่ว่าลูกเห็นหัวน้ำแล้วงั้น หัวน้ำงาม
ตอนนี้ก็แต่งห้างครับผม
เอาหยากเนี่ยจังหน่อย หังอยู่ต่ำ
อืมเอาควนเข้าไปก่อน
มา
ทำตีเผิงแล้วครับตีมิม พอกับลูก <laughs> ประสบการณ์มีแล้ว ตั้งสั้นขึ้น เอาออกเลย สำอูดหนูอะครับ <laughs> ตัดเลี่ยมเลยเลี่ยมน้ำมันนี่ออกเลยลูก เอากรรไกรตัดกิ่งออกเลย มาลุ้นกันครับว่ามิมเดือนหามันหัวหน้ามันสีงาม คือยังเขาเว้าเขาว่าบ่เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นไหมครับ งามเลยครับ ส่งเราก็จะ
บาง
เอาไปเฮ็ดพอแล้วล่ะมันอยู่เลยแหละ จับมันนาน
ไม่ได้ตัดเลย
นี่ครับต้อง มีควันนะ
ไปเถอะ วางครับ
ครับผม ลมควันจะมาแล้วครับผม ควันนี่ยาขาด
เพราะว่า ฝนนี่
เพราะว่าเมื่อวันเมื่อก่อนฝนมันตกครับผมได้ไปเคลียร์ใส่ไฟไหมลูก
ฝนก็ลงคือกันครับ
เออเอาเคลียร์ออก เอามือเคลียร์ออกเลยเอานี่เอานี่เอานี่ ควันนี่ยาขาด เพราะว่าประสบการณ์มีแล้วไปยังไปได้ลูก
นี่ครับ ทั้งนี้ก็
เอาของ นี่เด้อครับผมเวลา ตียังแล้วก็อย่าลืมครับต้องเคลียร์ ให้มัน ครับโยนลงน้ำเลยครับ อ๋อนี่พี่น้องพี่น้องว่า ควายยังครับ นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าควายเอื้องครับ มันต้องมืออาชีพวิลีมาหาครับ <laughs> สิได้ มือสมัครเล่นนี่แล้วเลยครับพี่น้อง
เพราะว่า เลิกขนาดครับข่อยอึ้งครับพี่น้องครับ เอ่อนี่ครับผลงาน หังผึ่งนี่ก็ มันแก่แล้วครับ มันสิแก่จักหน่อยครับน่าจะถอดไปหลายรุ่นแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ
หยอดไหมวะ
อันนี้ กำลังขึ้นมาใหม่นี่ครับหน่อยๆแน่ๆนี่ อันนี้ก็
หัวน้ำ
หัวน้ำแบบ มันเป็นมันออกเดือนหาหรอ ออกเดือนหาได้มือนึงแต่ว่าหัวน้ำมันก็ยัง พอมีอยู่ครับนี่ครับ นี่มีแต่ทางเทิงนี่ครับเห็นปิดตาอยู่นี่ ข้างๆนี่มันโมมีครับ นี่ครับอีก จัดไปครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับอันนี้ อันนี้นี่ครั้งที่สองครับที่ว่าสิมาเอา เห็นไว้ได้จัก สองอาทิตย์นี่แหละพี่น้องอัน มาเบิ่งเถื่อแรกมันมันหังขาวนะครับหังกระดาษ เลยปล่อยไว้ โอ้ย ปล่อยไว้ สองอาทิตย์นี่แหละมั้งครับพี่น้องครับ หังใหญ่แฮง กลับมาเบิ่งมือนี่ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ หังใหญ่เติบอยู่ครับ
เป็นตาเสือไป
น่าจะมีอยู่แล้วครับน่าเสือ ครับ ไปครับเดี๋ยวถามเบิ่งกันครับ กำลังสิเขาไปเอาแล้ว
เอาครับผม โอ้สุดยอด
จนแต่งทางเขาจะเข้ากันครับพี่น้องครับ
สุดยอด ข้างไงครับเดี๋ยวแต่ว่า สิเป็นยังไง
อือ
นั่นแหละ
บ่เขาอ่ะ
จุด แล้วครับแสดงว่าใช้ได้ครับตัวนี้ ห้างนี้ใช้ได้ครับของแท้เยอะ จะฝ้าเอาเข้าไปใกล้ให้คนมาคักๆก่อนเออ ใส่มันเข้าไปบ้าง ขันมันหายก็เอาควันใส่จังซี่แหละครับพี่น้อง ควันให้ถึงครับเอามิมเอาเพิง
อืม
เป็นยังไง
มันคือลม
ผู้ฝาก อืมครับ นี่
กูเมาเองตัวแนวนี้ ควรย้อนครับพี่น้อง
เออเด้อเปิดเลยลูกขนาดหอดปานนั้นแล้วมันบ่มาหรอก
ควรหมด เอามาจุดไหม
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
พาดหัวหน้าไหม
โอ้
อันนั้นมาจุดไหมพ่อ
อันไหน
อันของนี้ตัว
ครับ โอ้สุดยอดครับ
ค้อนไง ใช้เวลาตัดค้อนนี่ โดนเติบ
หมุนเรื่อยๆ มากับไฟว่าง
เออ
อืม ควัน
โอ้ยควันดีกว่าตอน ตอนตีเพิงอีก
ควันมัน ไหนวะ ถอยออกมา ทั้งสู่ทั้งควันสู่ทั้ง แต่ตอนนี้มิมไม่มียังไงแล้วครับตอนนี้ หมดแล้ว บีมันลูกบีลงเอาออกออกได้แล้วเออว่าเป็นยังไง
ปื๊ดหัวหน้าไหม
เอาตอน อีพ่อว่านี่นะ ตั้งแต่เอามาไม่หั่งนี่หลังนะ อีพ่อสิว่าเจ้าว่า
โอ้ยหนาเสือไหม
สุดยอดเลยนั่นเห็นค้อนลงไปทางคนมา นะท่านค้อนลงไปทางคนมาเข้ามาออกมา
นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องมึง มันผมตัดบ่ไหวครับว่างั้นเดี๋ยวก็เลยได้เปลี่ยนกันครับพ่อครับเอาค้อนใหญ่กระดอกครับพี่น้องครับ ไอ้อิหยังก็ค้อน
ค้อน
เออค้อนก็ได้เอิ้นค้อนก็ได้
น้ำเล็บ
มันใหญ่ครับโอ้ยแต่ว่าน้ำหวานนี่พี่น้อง มันบ่เป็นธรรมดาเด้ครับ น้ำหวานมันนี่นะครับ ดึงออกมาบ่ได้บ่พ่อว่าหันก็ดึงออกได้อยู่
ได้
มันเป็นไอ้ ต้นไอ้
น้ำเล็บแมว
ครับเป็นอุ้มเล็บแมวครับพี่น้องครับ หนาครับ ตัด <laughs> มันงาใหญ่น้ำนะครับพี่น้องครับ
มันกัดปะ
หมุนกันอยู่จนว่าครับพ่อกับลูกครับ กรรไกรคือมันบ่เข้านี่พี่น้องครับแต่ว่ามันเข้าอยู่เด้ครับ บ่เข้าย้อนมันอันใหญ่ซื่อครับ หักแล้ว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 
ยังครับ นี่ครับผม สุดยอดด้วยครับอันนี้ถือว่าสุดยอดเลย ห้างก็ ห้างขาวงามอยู่แต่ว่า หัวน้ำ
ครับเบิ่งหน้าเสือครับพี่น้องหัวน้ำนี่ สวยสุดครับ
อืม จอดเลยครับผม
อ่ะปิดคลิป
กะคงสีมือนี้ก็คงสีมี แค่นี้นะครับได้ไหนกะ ฝากพี่น้องที่เขามารับชม เอฟ ซี ของช่องทาง ของเฮากับขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมครับจะได้เอาจบไปสำนีกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ